มีหลายคนเลยนะครับ อยากรู้แล้วก็ถามว่าไอ้ปุ่ม subscribe นะครับมันหาได้ฟรีๆที่ไหนบ้างนะฮะจริงๆมีเต็มไปหมดเลยนะไอ้ปุ่ม subscribe แบบเนี้ยนะแต่คนอาจจะไม่รู้คีย์เวิร์ดว่าต้องใช้คำไหนในการค้นหามันนะครับ เราก็พิมพ์แค่คำว่า subscribe green screen นะเราใช้คำนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะมันก็สะกดว่าปุ่มกดติดตามพื้นเขียว มันจะมีคนทำเอาไว้แจกเป็นแบบฟรีเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งมันจะดาวน์โหลดมาใช้ยังไง แล้วก็มันจะเอาไปอยู่ในช่องหรือว่าเอาไปอยู่ในคลิปในเพจของเรายังไง เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูทั้งหมดเลยด้วยโทรศัพท์มือถือ Android นะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนน่ะส่วนใหญ่จะใช้มือถือกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นแบบมือถือ อันนี้ก็เป็น basic นะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แล้วกัน วันนี้เป็นคอนเทนต์มือใหม่นะครับสลับกันบ้างไปดูกันดีกว่าว่ามันเริ่มต้นยังไงทำยังไงได้บ้างปะ ได้โทรศัพท์มาแล้วนะครับผมเราเปิดแอปพลิเคชัน YouTube ในมือถือเราได้เลยนะครับผมนะกดเข้ามาเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่แว่นขยายข้างบนนี้นะครับแล้วเราก็พิมพ์คำว่า subscribe green screen นะครับแบบที่บอกไปตอนแรกเลยนะฮะหรือปุ่มกดติดตามฉากเขียวก็ได้ครับผมกดเข้าไปครับเลือกนะครับเลือกอันที่เราชอบที่สุดนะครับเลือกมาอันหนึ่งแล้วก็กดเปิดอ่ะหลังจากนั้นเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับมาที่เครื่องหมายแชร์นะครับตรงนี้นะฮะ ตัวคำว่าแชร์เนี่ยแล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ครับผมกดคัดลอกลิงก์มาเลยนะครับจบแล้วครับเราปิดเลยฮะเราปิดแอปพลิเคชัน YouTube ไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นเราจะมาที่ Internet Browser นะครับจะเป็น Firefox หรือจะเป็น Google Chrome ก็ได้นะครับกดขึ้นมาครับของผมจะใช้ Chrome กดหน้าใหม่ขึ้นมาเลยนะฮะเมื่อกี้ที่เรา Copy อ่ะเราก็จะเอามาเพจนะครับหรือเราจะเอามาวางใส่เข้าไปในแถบนี้นะครับแถบไอ้ค้นหาของ Google เนี่ยแหละ นะครับก็กดวางไปเลยปึ้มแล้วก็กด Enter ครับมันก็จะเข้ามาที่คลิปเดิมที่เราเลือกไว้เมื่อกี้แหละแต่ว่ามันจะมาอยู่ใน Internet Browser แทนนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราไปที่บรรทัดบนสุดนะครับไอตัวที่มันเป็นช่องเนี่ยนะครับกดเข้ามาฮะและเรามาที่ไอคอนรูปดินสอหรือรูปปากกาตรงนี้นะครับกดเข้าไปเพื่อที่เราจะแก้ไขมันนะครับหลังจากนั้นนะฮะมานะฮะเอานิ้วลากมาตรงหน้าตัว Y เนี่ย นะ ตรงก่อนคำว่า YouTube เนี่ยตรงหน้าตัว Y เนี่ยเรากดคำว่า SS กดเข้าไปแล้วกด Enter เรียบร้อยครับ มันจะโหลดมาหน้านี้เลย save from .net นะครับมันจะขึ้นมาแล้ว แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด mp4 อยู่ตรงนี้ พอเรากดปุ๊บนะครับปึ้ง เรียบร้อย มันก็จะมีหน้าโฆษณาขึ้นมาหน้าหนึ่งแหละ แต่เราไม่เอาเนาะ กดดาวน์โหลดลงไปได้เลยนะครับผมกดลงไปหนึ่งที แล้วมันก็จะมี ถ้าเกิดมันมีโฆษณาอะไรมาเราก็ปิดไปก่อนนะ แล้วเราก็กลับมาหน้านี้เราก็กลับมาหน้าเดิมอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นนะฮะเรากดคำว่าดาวน์โหลด ฟึบ โอเค เรียบร้อยจริงๆมันน่าจะดาวน์โหลดเสร็จไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วดูที่แกลเลอรี่เราเอามา 2 ครั้งเลยเห็นไหมจริงๆมันมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันก็จะมาอยู่ที่แกลเลอรี่เราแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาไอ้ไฟล์เนี้ยไปตัดต่อไปเจาะพื้นเขียวเข้าไปอยู่ในคลิปของเราหรือในช่องของเราได้ยังไงไปดูกันเลยครูจะใช้แอปพลิเคชัน KineMaster ตัดต่อในมือถือนะครับผมใช้ Android เหมือนเดิมนะครับไปดูกันครับแป๊บเดียวจบ KineMaster กดแอปพลิเคชัน KineMaster ขึ้นมาเลยนะครับ ฟึบไปที่โปรเจกต์เดิมของเราปกติเลยนะฮะ ฟึบหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกดช่องติดตามขึ้นมานะฮะเราไปที่คำว่า layer นะครับผมไปที่คำว่า layer แล้วก็ไปที่คำว่า media นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานั่นแหละฟึบมาเลยนะฮะมาแล้วนะครับผม แต่ว่ามันจะมีพื้นสีเขียวอยู่นะครับทำยังไงดีนะครับ ให้พื้นสีเขียวนี้มันหายไปใช่ไหมฮะ เรามาที่คำว่า chroma key ครับ chroma key ครับแล้วเราก็กดตรงนี้ให้เปิดปึ้ม เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วฮะ แล้วเราก็ย่อมันนิดนึงนะฮะให้มันลงมาอยู่ข้างล่างตรงกลางเลยก็ได้นะ นี่ผมจะเอาอันนี้ ปุ๊บพอกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสร็จปุ๊บ หายไปเราตัดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเราก็เอาใช้กรรไกรตัดโชะ นะฮะตัดแยกที่หัวอ่าน แล้วก็ เอาข้างหลังเนี่ยลบทิ้งไป เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะเสร็จแล้วครับ เราก็ได้ปุ่ม Subscribe ปุ่มกดติดตามนะฮะแบบฟรีๆนะครับจากใน YouTube นะฮะมาใช้ได้แล้วนะครับผมมาอยู่ในช่องมาอยู่ในคลิปของเราได้แล้ว ง่ายดายครับ ส่วนใหญ่อะคนอ่ะเขาก็อยากมีคนดูคลิปเขาก็เอาไอ้พวกนี้มาแจกฟรีไว้เยอะๆเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้คีย์เวิร์ดว่ามันต้องใช้คำว่าฉากเขียวหรือว่า green screen ข้างหลังอะเราก็จะไปดึงพวกเอฟเฟกต์พวกนี้มาไว้ที่เครื่องเราได้ แล้วเราก็สามารถจะเอามาตัดพื้นเขียวในแอปพลิเคชัน KineMaster ยังใช้แบบฟรีๆอยู่ แล้วก็อยากลองใช้เอฟเฟกต์ที่มันอยู่บน YouTube อะก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกัน ใครมีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงครูมาตอบขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเจอใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยละกันนะครับผมไปแล้วเจอกัน